สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Corolla อี อี หนึ่งร้อย ทะเบียนกไก่กไก่สองหนึ่งห้าหกน่านนะครับ สามห่วงคันนี้ได้สีเดิมนะครับ รูปทรงดีผิวพรรณดีมีรอยแดดเลียบ้างที่ฝาท้ายนะครับ แต่โดยรวมรถยังถือว่าเดิมๆดีนะครับ ได้รูปทรงดีบางดีนะครับคันนี้ สีพอใช้ได้นะครับ ตีให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าคาดหวังนะครับ ให้ดูตำหนินะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ ไฟหน้าด้านนี้ร้าวนะครับ เปลี่ยนใหม่ก็ไม่กี่บาทนะครับ ลองไปหาดูนะครับ อะไหล่ระเบิดเยอะแยะครับ ตาเหลืองอย่างนี้ยังไงได้ไปก็เปลี่ยนก็ทำกันอยู่แล้วล่ะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เบาะปีตะเข็บนะครับ เบาะเดิม กระจกมือหมุนนะครับ รถสะอาดดีนะครับ ช่วงล่างดีเบรกดีนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ติดแล้วนะครับ เครื่องเดินเรียบเดินเบาดีครับ รถไม่เคยชนหนักไม่เคยเหยียบกับระเบิดมานะครับคันนี้ ภาษีไม่ขาดต่อนะครับ พฤศจิกายน หกเจ็ด นะครับ หลังคาเดิมๆบางๆเลยครับ รถติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ลองขับขี่กันดูนะครับ ตัวนี้ไม่มีวัดรอบนะครับ เครื่องเสียงมีนะครับ มีไฟเข้านะครับ แต่ไม่มีเสียงนะครับ ลองไปไล่ดู นาฬิกาเดินได้นะครับ แอร์หนาวนะครับ แอร์หนาวนะครับ ปัดน้ำฝนทำงานได้ ระบบไฟติดครบนะครับ ลองขับขี่กันดูนะครับ รถทำความเร็วได้ปกติดีนะครับ อัตราเร่งดีทันใจนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาขับสนุกนะครับ หารถไว้ใช้งานคุ้มครับ ข้างหน้าไฟเขียวกระพริบแล้วครับ ต้องเบรกแล้วนะครับ เราจะได้ทดสอบเบรกกันนะครับ เบรกอยู่นะครับ ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับ คันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ เอาไปโอนได้ทุกขนส่งทั่วไทยนะครับ ฝากกดติดตามช่องบังฟาทั่วไทยในทุกๆแพลตฟอร์มด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะหารถถูกๆดีๆมาให้ตลอดนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ